Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว แทนแทนแทนกล่องเทาเทาฮ่าฮ่า Master Grade หนึ่งต่อร้อย Deathscythe อี ดับเบิลยู Rossette Unit ครับ พี่ไปนานพี่จนลืมไปเลยว่าพี่ตัวนี้ไว้ <laughs> อ่าเจ้า Deathscythe ตัวนี้เป็น Deathscythe P-Bandai นะครับอ่าปีกแพ็คหลังเนี่ยอ่ารู้สึกว่าตัวนี้ก่อนจะมาเป็น Deathscythe Hell นะฮะเป็นตัวขั้นกลางระหว่าง Deathscythe กับ Deathscythe Hell นะครับอ่า เจ้าตัวนี้งานเป็นยังไงสีเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะผมสั่งไปนานมากสั่งไปจนลืมไปแล้วอ่ะเออ ข้างกล่องตัวกล่องก็ไม่มีอะไรให้ดูนะครับเป็นกล่องเทาๆมี artwork ข้างหน้าให้ดูอย่างเดียวเลยเนี่ยเป็นสีเทาๆอย่างนี้นะแต่ขอบอกไว้เลยว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Gundam Wing ไม่ควรพลาดนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยสายปีกเนี่ยตัวนี้ก็ต้องโดนครับเพราะมันมีปีกเนาะอ่ะเราไม่พูดเยอะและเราไปเปิดกล่องดูพลาสติกดูงานดูสีข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเจ้า Deathscythe อี ดับเบิลยู Rossette Unit ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับอ่าอ้อลืมบอกไปเจ้า Deathscythe ตัวนี้ P-Bandai ตัวนี้นะผมสั่งมาจากร้าน ดีทอยกันดั้มเมกาพลาซ่าวังบูรพาชั้นสองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ตรงนี้อ่าตรงนี้นะ ใครหากันดั้มตัวไหนในช่วงล็อกดาวน์ตรงอย่างนี้นะไม่รู้จะต่อตัวอะไรเข้าไปสอบถามเขาได้นะครับอ่าแอดมินเขายินดีตอบนะฮะอ่าตัวนี้ผมก็ได้มาจากร้านดีทอยกันดั้มเหมือนกันอ่าเขาไม่ได้จ่ายนะซื้อเองโอ้มาเปิดกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่าอ่า เอาจริงๆผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าเจ้า Deathscythe ตัวนี้สีเป็นยังไงพีไปนานมากอ่ามาถุงแรกโอ้โอ้อ่ามีสติกเกอร์นะครับนี่สติกเกอร์นะอ่าแล้วก็ แผงนี้แผงสีดำนี่เป็นอ่าเขี้ยวนี่เขี้ยวแล้วก็พวกแพ็คหลังพวกไอพ่นนะครับนี่ ด้านนี้เป็นเกราะช่วงหัวช่วงเอวแล้วก็น่าจะเป็นสนับมือนะอันเนี้ยถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะครับอ่าแล้วตอนประกอบก็รู้กันโอ้โห ใครที่ชอบติด decal คงถูกใจสิ่งนี้นะครับ <laughs> ดู ให้ decal มาเยอะมาก เออ ผมคงไม่ติดนะครับแหมถุงนี้เป็นแผงเบิ้ลนะ เป็นโครงด้านในช่วงขาช่วงเท้านะครับ นี่ อ่า มา อันนี้เป็น ช่วงเท้านะครับ อ่า เป็นแผงช่วงเท้านะ เป็นแผงเบิ้ลเหมือนกัน มีชิ้นส่วนแหลมๆด้วยนะ ระวังด้วยนะเนี่ย อืม น่าจะเป็นปลายเท้าแน่เลยอ่ะ เออ อ่ะ มาดูถุงต่อไป อ๋อ อ่าอ่าอ่าอันนี้นี่เป็นเกราะสีขาวนะครับ อ่า เป็นช่วงขาช่วงแขนนะ แล้วด้านหลังนี่ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คปีกนะครับ นี่ อ๋อ เจ้า Deathscythe ตัวนี้สีน่าจะเป็นสีขาว สีโทนขาว โทนดำ แล้วก็โทนเหลืองนะครับ อ่า สามสีนี้นะ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นเกราะนะครับ อันนี้เป็นเกราะช่วงขาช่วงแขน อ่า ช่วงตัวนะฮะ นี่แถมสติ๊กเกอร์คนมาให้ด้วยเห็นไหม นี่เล็กๆนี่ อ่า ด้านหลังก็เป็นแพ็คปีกเหมือนกันนะครับ นี่ อ่า มา โอ้ อันนี้สีเหลืองสวยเชียว อ่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนไหนนะ เห็นแน่ๆแล้ว อันนี้เขาแน่นอน <laughs> นี่ แล้วก็อันนี้เป็นแผงสีดำนะครับ แผงเล็กๆนะครับ นี่ มา โอ้ ให้พาสอาวุธมาสองแบบนะ เออ อันนี้มันแบบตรงแล้วก็แบบอ่าเคียวนะครับ อันนี้เอาไว้เล่นกับเคียวแน่ แต่อันนี้ไม่รู้เอาไปเล่นกับอะไรนะ อ่า เดี๋ยวดูคู่มืออีกที อันนี้เป็นเกราะช่วงตัว เกราะแพ็คหลัง เกราะหัวไหล่นะครับ อ่า มาในโทนสีดำนะครับ อ่า อันนี้ มีอ่าแผงใหญ่นี่เป็นโครงด้านในนะครับ ช่วงขาช่วงแขนช่วงตัวนะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นจอยนะฮะ แล้วก็แผงเล็กเนี่ย อ๋อ อันนี้เนี่ยช่วงตัวมาอยู่นี่นะ ช่วงตัวช่วงเอวมาอยู่อันนี้นะครับ อ่า หมดแล้ว อ่า อ๋อ โอเค โอเค นี่ อันนี้คือหน้า Deathscythe ตัวปกตินะครับ นี่ นี่ตัวปกติเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า มาในโทนดำเหลืองนะครับ อ่า ดำเหลืองขาวนะครับ โทนประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เราพีมา Roses Unit นะครับ นี่อันนี้ ปีกนั่นเอง อ่า นี่โหติด decal ยับยับเลยอ่ะ โอ้ ผมคงไม่ติดนะครับ อ่า แต่เอาให้ดูนะ นี่คงเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าแพ็คหลังของตัว เนี่ย ของตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว Deathscythe ตัวเก่าเนี่ย อ่า มันต้องเลือกรูปประกอบได้ไหมว่าประกอบเป็นแพ็คหลังหรือว่าประกอบเป็น ไอ้ Roses Unit นะฮะ อ่า ถ้าถอดเปลี่ยนได้เนี่ยจะดีมากเลย อ่า ไม่ต้องเลือกเอาว่าต้องเลือกเอาแพ็คใดแพ็คหนึ่งนะครับ อ่ะ มาเรามานับแผงกันดีกว่า แผงมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แผงครับ แล้วก็ Roses Unit อ๋อ Roses Unit มีแผงของตัว Deathscythe เก่าอยู่ด้วยนะฮะ สองแผงนะครับ ตัดออกไปนะ ก็เหลือ หนึ่ง สอง สาม สาม แผงครับ อ่า decal หนึ่ง สติกเกอร์หนึ่งนะครับ อ่า สิบห้าบวกสามเป็น สิบแปด แผงครับ อ่า เบาๆนะครับ นี่ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ อ่า อ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่เสียเวลาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า Deathscythe อี ดับเบิลยู Roses Unit ให้เสร็จแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ไป ไปประกอบกันเลยครับ ตะตะดัดตะดันแล้วเราก็ประกอบเจ้า Deathscythe อี ดับเบิลยู Roses Unit เสร็จแล้วนะครับแต่อันนี้เป็น Deathscythe ธรรมดานะ ยังไม่มี Roses Unit มาประกอบนะครับ นี่ หมุนโชว์ให้ดูหนึ่งรอบนะครับอ่าตัวนี้ก็คือตัว Deathscythe ธรรมดานะครับ ที่มีขายไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่ตัว P-Bandai นะฮะ ตัวโครงทั้งหมดเลยใช้ตัวเดิมหมดเลยทุกอย่างนะครับ ที่เราพีมันมาก็คือเจ้านี่ครับ <laughs> Roses Unit ครับ ก็คือปีกนั่นเองอ่านี่ มาปีกเขาก็จะมีลูกเล่นนะครับกางออกได้นี่พับได้นะฮะอืม นี่ประมาณนี้นะครับอ่าวิธีการเปลี่ยนเป็น Roses Unit เนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่เพียงแค่เราค่อยๆดึงปีกสีขาวนี้ออกนะ ค่อยๆดึงนะเออ อึ๊บนี่อย่างนี้นะครับออกมา เราก็เอาตัว Rose Unit เนี่ย ประกอบเข้าไป นี่เท่านี้เองอ่าเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด Rose Unit ได้นะครับอ่าถอดก่อนนะฮะถอดเก็บก่อนนะฮะ พอดีมันหนักนะครับไอ้ปีกเนี่ยนะเดี๋ยวพอเวลาเอามาตั้งยืนแล้วมันจะล้มนะครับอ่าก็คือประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่าเจ้า Deathscythe ตัวนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเคียวครับนี่ เป็นอาวุธหลักอยู่ของ Deathscythe อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวพาสเคียวใส่นะครับ อันนี้นะ อ่าให้มานะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือดาบแสงนะครับ นี่ดาบแสงมาเล่นตรงไหนนี่เอาไปเล่นกับส่วนนี้นะครับ ส่วนโล่ตรงนี้นะ มันจะกางออกแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปได้นะครับอ่า ส่วนต่อมานั่นก็คือมือครับ นี่ มือคู่แรกเป็นมือกำอาวุธนะครับ แต่ไม่มีตัวล็อกนะฮะดูดูข้างในนะครับ มันจะไม่มีตัวล็อกนะครับอ่า คู่ที่สองเป็นมือกลางนิ้วนะครับ นี่มือกลางนิ้วนะอ่าคู่ที่สามเป็นมือกำอาวุธแต่มีตัวล็อกนะครับ นี่เวลาเอาไว้จัดท่าจัดทางของอาวุธได้นะฮะอย่างอันนี้มันไม่มีตัวล็อกคือมันอาวุธมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับอ่า อย่างสุดท้ายก็คือตัวจุ๊บกับฐานครับ อ่า อันนี้ก็คือเอาไปเสียบกับฐานแล้วก็เอาตัวหุ่นมาเสียบบนนี้ อ่า ไว้ตัวล็อกหุ่นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Deathscythe อี ดับเบิลยู Rossette Unit ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปจับเจ้า Deathscythe ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Master Grade หนึ่งต่อร้อย Deathscythe อี ดับเบิลยู Rossette Unit ตัวนี้สำหรับผมเหรอ ยกโป้ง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 ให้เลย โอ้ ผมชอบซีรีส์ Gundam Wing อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตัวที่อยู่ในซีรีส์ Gundam Wing ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บผมก็จะสอยมาเก็บไว้อยู่แล้วนะฮะ อ่าสำหรับใครที่เก็บตัว P-Bandai ซีรีส์ Gundam Wing นี่ก็ควรจะต้องสอยมานะ เออ เฮ้ย มันครบห้าตัวแล้วนะ ที่มันออกมา อ่า ดังนั้นไม่ควรพลาดเจ้า Deathscythe ตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ต่อไปแล้ว อ่า เมาส์มา เมาส์มอยแชร์ประสบการณ์กันได้นะ อ่า คอมเมนต์คุยกันได้นะ ผมเพิ่งได้ของก็เลยเพิ่งได้ต่อนะครับ อ่า เผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่ามันมี P-Bandai Deathscythe Rossette Unit ตัวนี้อยู่นะครับ จะได้รู้แล้วก็จะได้ไปหามาเก็บสะสมกันไว้นะครับ อ่า วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหนจะได้เด้งให้ดูก่อนใครนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันวนไปนะครับ ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น สวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเอง กินน้ำกันเยอะๆ ดูแลสุขภาพกันวนไปนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Hobby Bear ครับผม วันนี้ก็ขอตัวแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกัน ไปละ บ๊ายบาย Hobby Bear